ตุ๊กตาลาบูบูรุ่นแรกสีเขียวมิ้นท์ขนาดเท่าคนจริง เพิ่งจะทุบสถิติการประมูลอาร์ตทอยด้วยตัวเลขที่สูงกว่า 1 ล้านหยวน ของเล่นยอดฮิตอย่างหุ่นลอร่าที่ทำยอดขายมากกว่า 10 ล้านชิ้นในปี 2024 แม้ว่าเศรษฐกิจจีนจะอยู่ในภาวะชะลอตัว หากสินค้าอย่างเครื่องประดับ ชาไข่มุก และการทุ่มเงินให้กับงานอดิเรก ต่างก็เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่แดนมังกรยอมจ่ายได้ ขอแค่ให้มีไว้ในครอบครอง แม้คนเจนซีในจีนจะประหยัดเงินกับสินค้าในชีวิตประจำวัน และมีนิสัยออมเงินเก่ง หากพอเป็นข้าวของที่สร้างความสุขให้กับตัวเอง ก็พร้อมเพย์แบบไม่สนราคา ซึ่งการช็อปปิ้งตามใจหรือชิงซูเจียจือกำลังเป็นเทรนด์การจับจ่ายของเหล่าคนหนุ่มสาวแดนมังกร
ชอบอะไรก็ซื้อเห็นอะไรถูกใจก็ยอมจ่าย นี่แหละค่ะเป็นเทรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่แดนมังกรนะคะ อย่างการทุ่มเงินซื้อเจ้าอาร์ตทอยพวกนี้นะคะ ไม่ว่าออกมากี่คอลเลกชันก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยแหละค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ทำให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่ในจีน ยอมจ่ายเพื่อแลกกับความสุขทางใจ โดยที่ไม่สนว่าของเหล่านั้นจะมีราคาเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าในยุคของอีคอมเมิร์ซจีนสถิติของการใช้เงินระหว่างผู้หญิงผู้ชายก็จะมีความแตกต่างกัน ผู้หญิงนะคะกับผู้ชายก็คือจะเลือกซื้อสินค้าเพื่อตัวเองมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ทั้งเพศหญิงเพศชายมีการซื้อสินค้าเพื่อตัวเองเพื่อ情绪价值คือเสริมความมั่นคงทางอารมณ์ให้ตัวเอง อย่างเช่น สมมติการเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวก็คือเลี้ยงไว้เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นเพื่อนคลายเหงา หรือว่าการที่ผู้ชายเล่นเกมเติมเงินในเกมหนักๆเพราะอะไรเพราะว่าเขาก็คืออยาก happy มีความสุขกับช่วงเวลาเล่นเกม ก็เลยต้องเอาเงินไปใส่กับการเล่นเกมมากยิ่งขึ้น art toy อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีการใช้เงินซื้อของ art toy เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าทุก art toy ที่เราเลือกคอลเลกชันที่เราชอบ มันจะเป็นการที่คอลเลกชันนั้นอ่ะมันจะแทนอารมณ์ของเรา แทนความรู้สึกของเราลึกๆด้วย
แค่ได้ซื้อก็มีความสุข กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียกเงินในกระเป๋าของเหล่าคนหนุ่มสาวแดนมังกร โดยโชเชียนหง หนึ่งในลูกค้าร้านจิวเวลรี่ที่ขายเครื่องประดับในคอนเซปต์อาร์ตทอยบอกว่า ตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมา คนรุ่นใหม่เริ่มตระหนักว่าการมีบ้าน รถ อาจไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิต จึงแสวงหาความสุขและเติมเต็มความต้องการทางอารมณ์มากกว่า อย่างไรก็ดีพฤติกรรมการบริโภคตามอารมณ์ หรือ emotional consumption กลับมีนัยยะของการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจีนที่กำลังเผชิญกับความท้าทายหลายอย่าง ทั้งการชะลอตัวในบางธุรกิจและสงครามการค้ากับสหรัฐ ด้านนักวิชาการมองว่าการจับจ่ายตามใจไม่ใช่เทรนด์ที่เกิดขึ้นแค่ในจีนเท่านั้น หากผู้บริโภคในหลายประเทศรวมทั้งไทยก็มีแนวโน้มในการซื้อของแบบนี้เช่นกัน
แล้วจริงมันก็เป็นที่เรียกว่าหลักทางการตลาดอยู่แล้วนะครับว่าการที่ผู้บริโภคจะยอมจ่าย นั่นหมายความว่าเขาต้องพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่เขาจะได้รับกลับมาเนี่ยมันมีที่เรียกว่านะครับผม ได้เปรียบ หรืออย่างน้อยนะครับคือเท่าที่เขาจ่ายมา แล้วมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของตัวนะครับ คุณภาพหรือตัวจับต้องได้อย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของอะไรครับ สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่า อย่างเช่นคุณค่าทางจิตใจเราเป็นต้น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แค่จีนนะ คนไทยเราก็เหมือนกันถูกไหมเราบอกว่าเศรษฐกิจไทยชะลอตัวนะครับแต่เรายังเห็นภาพอะไร ยังเห็นภาพว่านะครับโหคนไปต่อคิว คือมันไม่ใช่แค่ว่าเรามองแค่ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร นะครับ แต่เรามอง beyond ไปแล้วว่าเราอยากได้อะ คือเราได้แล้วมันได้อะไร เคยรู้สึกไหมครับ บางทีอะเราซื้อบางสิ่งมา เราขอแค่ได้ซื้อก็มีความสุขแล้วอะ
แม้การช็อปปิ้งตามใจจะช่วยให้บางธุรกิจโดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มไลฟ์สไตล์ให้เติบโต หากอีกแง่หนึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าการซื้อของโดยไม่คิดหน้าคิดหลังก็อาจทำให้เสียวินัยทางการเงินในระยะยาวได้ นักช็อปรุ่นใหม่จึงต้องหาสมดุลการใช้จ่ายที่พอดี ไม่มองเพียงความสุขระยะสั้นในปัจจุบันเท่านั้น พรรษชล พงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน